สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณนัทบ้านสวยพร้อมอยู่นะคะ วันนี้นัทอยู่ที่โครงการของบ้านในซอยพระยาสุเรนทร์ ยี่สิบสาม อยู่ถนนรามอินทรานี่เองนะคะ พระยาสุเรนทร์ ยี่สิบสาม ถนนรามอินทราหน้าบ้านติดถนนเลยค้าขายได้ หน้าบ้านติดถนนเลยค่ะ มาชมในตัวบ้านกัน เริ่มตั้งแต่หน้าบ้าน นัดทำประตูขึ้นมาให้ใหม่ เริ่มตั้งแต่หน้าบ้าน นัดทำประตูตรงนี้ขึ้นมาให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ บานประตูทำขึ้นมาให้ใหม่ ปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ หน้าบ้านสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน ขนาดพื้นที่หลังนี้ สิบเจ็ด สิบเก้าจุดหก ตารางวา ขนาดพื้นที่ของหลังนี้ สิบเก้าจุดหก ตารางวา เป็นทาวน์โฮมสองชั้น สามห้องนอนและสองห้องน้ำนะคะ นี่เลยด้านบนนะคะ เราตีฝ้าระแนงให้ เราติดไม้ระแนงทำเป็นฝ้าให้แบบนี้เลยนะคะ หน้าหน้าบ้านลานจอดรถสามารถจอดรถได้หนึ่งคัน ตรงนี้เป็นประตูบานกระจกขนาดใหญ่เลยนะคะ เปิดสไลด์ได้เลย เป็นบานประตูกระจกขนาดใหญ่ เปิดแบบบานสไลด์ได้เลย ตกแต่งด้วยโทนสีขาวนะคะ ตกแต่งด้วยบ้านโทนสีขาว คุมโทนด้วยโทนสีอ่านี่เลยนะคะ หมู่บ้านนี้อยู่ในซอยพระยาสุเรนทร์ ยี่สิบสาม อยู่ในซอยพระยาสุเรนทร์ ยี่สิบสาม รามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า เข้ามาได้เลย เส้นรามอินทรา หนึ่งร้อยเก้า เข้ามาได้เลย ด้านหน้าเป็นรถไฟฟ้า ด้านหน้าเป็นสถานีรถไฟฟ้านะคะ นี่เลย ภายในตัวบ้านสวยงามมาก ตรงนี้นะคะ มุมนั่งเล่นเราทำเป็นฝ้าหลุมให้ มุมนั่งเล่นเราทำเป็นฝ้าหลุมให้ พร้อมกับประดับโคมไฟให้ พร้อมกับประดับโคมไฟให้ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเราแถมให้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างเราแถมให้ นี่เลยภายในตัวบ้านห้องโถงกว้างมาก ห้องโถงกว้างมากแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยนะคะ พื้นที่เยอะค่ะหลังนี้ มี terrace ให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะคะ มี terrace ให้แถมฟรีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของ ห้องเก็บของใต้บันไดนะคะ นี่เลยภายในตัวบ้านสวยงามมาก อ่ะ ต่อไปโซนห้องน้ำ สองห้อง สามห้องนอนและสองห้องน้ำ ห้องน้ำชั้นล่าง สวยงามมากตรงนี้นะคะ เรากั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ด้วย เรากั้นโซนเปียกโซนแห้งให้ปูกระเบื้องให้เต็มเลยนะคะ สุขภัณฑ์ทุกอย่างในห้องน้ำนัดเปลี่ยนให้ใหม่ shower ชักโครกอ่างล้างหน้า เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ราวแขวนผ้าเราก็มีให้ ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ ต่อไปโซนห้องครัว ก่อนจะเข้าไปห้องครัวนี่เลยนะคะ เราทำบานประตูแบบสไลด์ให้ บานประตูแบบสไลด์ให้เหมือนกัน ห้องครัวเป็นแบบสไตล์มินิมอล ห้องครัวทำแบบสไตล์มินิมอลให้เลยนะคะ สวยงามมาก ตกแต่งวัสดุอย่างดีให้เลย ตกแต่งด้วยวัสดุอย่างดีปูทับกระเบื้องด้วยโทนสไตล์มินิมอลแบบนี้ให้เลยนะคะ เป็นกระเบื้องลายไม้โทนสีน้ำตาลลายไม้นะคะ ตกแต่งโทนสไตล์มินิมอลน่ารักมาก อ่า ต่อไปไปชมชั้นสองกันต่อเลย ไปชมชั้นสองกันต่อเลย หลังนี้นะคะ ขอคนที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป มีรายได้ สองหมื่นสองพัน บาทขึ้นไป ยื่นกู้ได้เลย ฟรีโอน ฟรีดาวน์ ฟรีค่าจดจำนองให้ด้วยนะคะ พร้อมบริการที่ขอสินเชื่อให้ฟรีค่ะ อ่ะ ชั้นสองค่ะ ชั้นสองจะมี terrace ให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านบนมีทั้งหมดสามห้องนอนและหนึ่งห้องน้ำ มาชมห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยค่ะ ไปทางด้านหลังของตัวบ้าน นี่เลยห้องนอน ห้องนอนห้องนี้กว้างมาก แล้วมี terrace ให้ มี terrace ให้นะคะ พร้อมกับติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำให้ด้วย พร้อมกับติดตั้งแท้งน้ำปั๊มน้ำให้ นี่เลย ด้านหลังบ้านมี terrace ให้ ฟรีปั๊มน้ำแทงน้ำให้ด้วยอ่า บานประตูกระจกแบบบานประตูกระจกทั้งหมดเลยนะบานประตูบานหน้าต่างเป็นแบบกระจกโมเดิร์นทั้งหมดเลย ต่อไปชมห้องน้ำชั้นสองกันต่อ ห้องน้ำชั้นสองสวยมาก ตกแต่งด้วยโทนสีขาว ตัดด้วยโทนสีดำ ตกแต่งด้วยกระเบื้องสีขาว แล้วก็ตัดอุปกรณ์ด้วยสีดำ สวยงามมาก สวยงามมากนะคะ ห้องน้ำชั้นสองค่ะ ต่อไปห้องนอนห้องกลาง ห้องนอนห้องตรงกลางนะคะ ห้องนอนห้องที่สองค่ะ นี่เลย ห้องนอนห้องที่สอง ต่อไปเป็นห้องนอนห้องที่หันไปทางด้านหน้าของตัวบ้านพร้อมกับมี terrace ด้านหน้าให้ พร้อมกับมี terrace ด้านหน้าให้สวยงามมากนะคะ นี่เลยปูเป็นเป็นกระเบื้องแบบลามิเนตให้ ปูเป็นกระเบื้องลามิเนตให้ เอส พี ซี นะคะ เป็น เอส พี ซี กระเบื้อง เอส พี ซี ให้ทั้งหมดเลย ด้านบนนี่เลย มี terrace ให้นะคะ ด้านบนมี terrace สวยงามมาก ตกแต่งให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ในซอยพระยาสุเรนนี่เองรามอินทราร้อยเก้าพระยาสุเรนนะคะ สนใจหลังนี้รีบทักมานะ ฟรีโอนฟรีดาวน์ฟรีจดจำนอง ราคาไม่แพงเลย แถมฟรีให้ทุกค่าใช้จ่าย คุ้มกับคุ้มคุ้มสุดๆเลยนะคะ หลังนี้อ่ะคุ้มเกินคุ้มนะคะ สนใจรีบจัดรีบจองได้เลยนะคะ ซอยรามอินทราร้อยเก้าพระยาสุเรนค่ะ